เพ่นนางเอ๋ยลูกล่าฟังบิดาที่ต้านกาย เจ้าเป็นสาวแล้วอ่อแย้มหุ่นล่างห่างด่างจริง พิมพ์ผักนวลกลมกิ่ง คือจันท่าฝ่าสอง พ่อกับแม่ทั้งสองอยากให้บุตรพี่แก้วเอาผัวแล้วที่ว่าได้ลูกเอ๋ย
โอ้ยน้อพ่อนางเอ๋ย ยินส่วนคำบิดาตานใจเพ่นนางสิหลุดลน ตั้งแต่เกิดเป็นคนจนเป็นสาวป่านนี้17 ขวบเขาบอกให้เว้าอยากห่วงชาย จังสิขอพ่อไว้อยู่ห้องหลวงห่วงพระบาทนางขออนุญาตยังเน่ากับพ่อแม่คิงลูกขออยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่จะไหวจะเข้าไปคะ
ขอได้ชาวบ้านย่าบ่พ้นเก่าตอนนี้มีการศึกมาประชิดเมืองหวังเสี่ยวพนางเพื่อนไปเป็นนางโลกนางเมียหากพระองค์บ่ทรงยอมสิยกทัพเข้ามาตีตอนนี้พะยะค่ะ
ป้าทิโท มันเป็นไผกันวะเจ้ามาอาจจะมาแจ้งชิงลูกสาวเข้ามาได้ง่ายๆทุกคนฟังเราต้องเตรียมไพ่พ่อในพ่อหากข้าศึกบุกเข้ามาเขาสิละมืออย่างทันการนี่คือคำสั่งไป
รับได้เก้าพะยะ
ก้าวต้องหัวรถเจ้าของทานพญาเมือง นอกจากทางไฟเหนือสื่อนครบางบุญ ยึดจะทูตต่อเท่าธิดาสาวข้ามสมสา คัตยาราชา อยู่บนทนหนหอนอยากเห็นหน้าจากตาถึง
ไผหักซาตึงๆไล่มาเบิงให้เห็นโต ชัยเสนสิโสมาสู่ขอพระนางนอง แต่งเจ้าเป็นมิ่งหองเฮียงดองของกะพีตาผู้เงินมือนี้นั่งลาสิวาน้ำบ่นอ
หยุด นี่ท่านอะไรกัน อยากได้ตัวพระนองนางเพชรสบ ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ ข้ามสะพานไปก่อน
ถ้าหากว่าท่านอยากตายก็จะโมเสียเวลาเข้ามาเลย
หยุด หยุดอยู่นี่ ของแก้ค่ายท่านี่นี่เขาอยู่ไผคือมาต่อสู่ป้อกระด้างแก่ใจเนี่ยบอ
หยุดก่อนท่านอยากคุยผ่านสงครามไฟ มันสิผ่านเสียหายมุนทลายเพมา ขั้นแม่นหวังอยากได้เพชรประกาศสายแสนแหว ฟังเอาแน่หนึ่งขอไผทำได้ให้เต่ามา ผู้สิมาเป็นเคยลาบารมีต้องล้นลืน บริวารแสนหมื่นปกครองเมืองใหญ่น้อยหลายร้อยจังสิเอา สะดอ
<laughs> แม้แล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
นี่เจ้าเป็นไผกัน บังอาจมาเรียกเราเสด็จพ่อเสด็จแม่เนี่ยฮึ
รับโดยกล่าวน้ำเถ่าเชียงงาม กระหม่อมได้ติดตามธิดางามในเมืองนี้จังได้ดีดาได้เตรียมพ้นพร้อมพำทั้งแก้วแหวนเงินคำน้ำเอามาหมอบให้หวังได้สิแต่งเมียผู้แล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
เกิดยังขึ้นไปคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เพนลูกล่ะในตอนนี้มีเจ้าชายถึงสามเมืองมาแย่งชิงสู่ขอเจ้าไปเป็นลูกเป็นเมียเจ้าสิว่าจังไหนกันลูก
เรื่องนี้ลูกจะเป็นคนเจรจาเองไปคะเสด็จพ่อ หม่อมฉันขอเวลา3 เดือน ที่จะสร้างองค์เจดีย์ธาตุเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา หากเวลาครบ3 เดือนแล้ว เจ้าผีทั้งสามจะกลับมาฟังคำตอบว่าหม่อมฉันสิเลือกไผ่นะเพคะ
พวกท่านทั้งสามคงได้ยินชัดเจนแล้วเป็นบอ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พ่อนางเอ๋ย ขันหนักกายหากทนใด แต่หนักใจมันสุดที นับตั้งแต่มือนี้สิหายหาชั่วนิรันดร์ บ่มีวันสิขึ้นคงแล้วเด้อพ่อกับแม่ แม่เลือกไผก็แล้วแต่คงสิสิ้นเลือดเนื้อตีขามุนทลาย นางจะขอเอาไก่เข่าในห้องอุโมงค์กอง กราบลาแม่กับพ่อศาสนามีสิตาวคงแทนไทยค่ะคุณ ลาทางน้ำตาเพ่นกราบลาแค่ อาวรลามุง ลามอนก่อนจะจรไกลลับดาบสูญจำใจต้องจากจำต้องพลากจากมองเคยอุ่นเมื่อนี้ลูกขอแทนคุณพ่อแม่เจ้าอย่าเศร้าอย่ามอง ฮ้อนทำย้อนกรรมหรือเว้นปางใด จังมาเกี่ยวผูกเหนียวดึงไว้ ให้มาเป็นคนกลางวางเขา หรือเฮานี้ต้องเป็นฝ่ายไฟ ห่อนใจดังถูกแผดเผาเรื่องของคนหลายคนอาจต้องแตกร้าวต้องเศร้า เห็นอังเอาใน หาไทย ขอสละร่างกายนี้เพียงให้มันจบเรื่องราวลาก่อนเด้อพ่อแม่เจ้าอย่าสิเหงา คันลูกบ่ อยู่สิขอเอากายหลีกหนี คนที่สิมาขอ แต่งไม่อยากให้มันรุนแรงแก่งแย่งจนต้องฟาดฟัน ขอหยุดแค่ตรงนี้ อย่าได้มีเว้นยังต่อกันให้ได้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป พ่อนางเอ๋ยแม่นางจ๋าเพ่นขอลาก่อนหากชาติหน้าย้อน กลับขึ้นมาขอ เป็นลูกเจ้าเห็นเครือต้นเหตุที่บ่ยอมบ่ยอมเลือกเขามันสิกลายเป็นหักลายเศร้า ขอหยุดเรื่องราวเอาไว้ ที่ ดิน ขอสละร่างกายนี้เพียงให้มันจบเรื่องราวลาก่อนเด้อพ่อแม่เจ้าอย่าสิเหงา คันลูกบ่ อยู่สิขออาย คนที่สิมาขอ แต่งไม่อยากให้มันรุนแรงแย่งแย่งจนต้องฟาดฟัน ขอหยุดแค่ตรงนี้ อย่าได้มีเวรยังต่อกัน ให้ได้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป ให้ได้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟัง ต่อไป
ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงแน่พี่น้องครับ เรื่องราวความ